ฮะ เอาจะดูการ์ตูนเหรอ
อุ้ยห้องน้ำกว้างมาก
คือน้ำทะเลขึ้นค่ะ
น้ำขึ้น
ปาร์ตี้
น้ำทะเลขึ้นไม่เห็นหาดทรายเลยอุ้ยนี่พี่วีก็ทำปราสาทได้แล้วโอ้โห
ทุกคน เชิญเดินเชิญค่ะ
อ้าวเสียงใครร้องอ่ะ เป็นอะไรลูก ฮะ เอาจะดูการ์ตูนเหรอ จะจะดูการ์ตูนหรือว่าจะไปเล่นชายหาด อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนคะ
รีสอร์ททะเลดาวค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเป็นรีสอร์ท สไตล์แบบ สไตล์เขาเรียกอะไรสไตล์บาหลีอ่ะเป็นสวนอ่ะแต่ว่าอยู่ติดทะเลเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนะ
อุ้ยห้องน้ำกว้างมาก ดูสิ ชัก นี่ห้องอาบน้ำค่ะ มีน้ำร้อนน้ำเย็นให้เราด้วยนะดีอ่ะ ได้เป่าผม
โดยรวมถือว่าดีราคา จำไม่ได้แล้วจองผ่าน Agoda มาน่าจะ สองพันนิดๆหรือเปล่า อ่าอ่าสวัสดีค่ะแม่หมวย
แม่หมวยค่ะ
อ่าตอนนี้อยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมทะเลดาวค่ะ
อ่าไม่ใช่โรงแรมทะเลดาวนะคะเป็นทะเลดาวรีสอร์ท
เอาเหรอ
นะมาอยู่ที่ชายหาดหัวหิน
ทะเลดาว
เรามาจากชะอำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูวีไปดูปาปิโก้มาใช่ไหม แล้วหนูวีบาดเจ็บใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
บาดเจ็บไหนดูขอดูหน่อยเป็นแผลนี่
ไม่ใช่ก็เจอ
ตอนนี้เอานี่ติดไปแล้ว เอาอะไรติดนะ ซูปาตี้ใช่ไหม
แผ่น
วันนี้ที่เซ็งอีกอันหนึ่งเลยก็คืออะไรคะคือน้ำทะเลขึ้นค่ะ
น้ำขึ้น
ปาร์ตี้
น้ำทะเลขึ้นไม่เห็นหาดทรายเลยอุตส่าห์มาที่พักติดทะเลเนี่ยเห็นไหมติดหาดทรายเนี่ย นะแต่ดันเจอน้ำทะเลขึ้นนะน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะนี่วันนี้ที่รีสอร์ท มีอะไรให้ทำบ้างนะคะเดี๋ยวหนูวีจะพาน้องๆทุกคนไปดูกันแต่ตอนนี้หนูวีขอไปทำอะไรก่อนคะ ขอไปเล่นน้ำก่อนค่ะไหนลงดิลงไปดูดิลงไปเดิน
อืมมันกลัวลื่น
ไม่ลื่นหรอกอ่ะมามีมามีช่วยหน่อย อย่างนี้น้องภูมีเรือแล้วนี่ ใช่ไหม
ที่น้ำออกก่อน
เออทำไมคว่ำเรืองั้นนะลูก หืม เรือมันต้องหงายไม่ใช่เหรอ เอ้ยจมแล้วอ่ะ พี่ออกเอ้าหนูวีโยนลงไปทำไมลูก
อร่อย
ฮะ
ใช่ได้ลองเล่นไง
อ๋อให้น้องเล่นแล้วหนูล่ะ
หนูไม่เล่น
หนูเล่นได้ไหม
เพราะว่าเจ็บขาอยู่
ยังเจ็บขาอยู่ใช่ไหมลงไม่ได้ใช่ไหมลูก
วิ่งจังเลย
ตัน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 ไหนดูซิคนเจ็บขา เจ็บจริงปะเนี่ย อะทำไมเล่นน้ำได้อ่ะ อืม น้องภูอะครับ โอ้อันนี้เหมาบ่อเลยใช่ไหมไม่ใช่บ่อสิ เรียกอะไรสระว่ายน้ำใช่ไหมลูก
สวัสดีจ้า วันนี้ขายส้มตำปลาร้าปูจ้า หรือกินจ้า
โอ้โหแม่ค้าขายลีลาดีมากเลยค่ะเอาส้มตำเผ็ดๆครกหนึ่งค่ะ เป็นส้มตำทะเลนะคะ
ใจจ้า
จัดไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเล่นน้ำกันอยู่ค่ะ ดีมากๆเลยอ่ะสระว่ายน้ำอยู่ใกล้ริมหาด
อ่าไหนตำทะเลได้ยังคะลูก
หนูให้น้องกินไปแล้วค่ะ
เออ
ให้น้องกินไปแล้ว
อ่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชายหาดหัวหินนะที่โรงแรมทะเลดาวรีสอร์ทเมื่อวานนี้ มาแล้วปรากฏว่าน้ำขึ้นไม่ได้เล่นใช่ไหมครับ นะวันนี้เช้ามาเนี่ยตอนนี้อากาศกำลังดีเลยนะแล้วก็มีหาดทรายใหญ่เลยกว้างเลยเพราะว่าน้ำลงแล้วตอนนี้พี่วีกำลังทำอะไรอยู่ครับ
แต่
นี่พี่วีกำลังทำปราสาทได้แล้วโอ้โหก่อปราสาทเลยตอนนี้น้องภูกำลังทำปราสาทเหมือนกันใช่ไหมครับ
หนูได้ทำประสาท
นี่นี่นี่ หนูตักทรายเข้านี่ไงลูกเห็นไหม
หนูทำบ้านเหมือนเหมือนพ่อ
อ๋อทำบ้านเหมือนพ่อใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ลูกค้ารับอะไรดีคะอ่าพ่อค้ามีอะไรขายบ้างครับบอกลูกค้าหน่อย
แนะนำแนะนำให้หน่อยค่ะ
ต้มยำปลาหมึกไหมคะ
เอาค่ะเอาค่ะ
อ่าต้มยำปลาหมึกนะคะ อันนี้ต้มยำปูนะคะต้มยำปูอ่ะต้มยำปูดิต้มยำปูใส่นี่อ่ะต้มยำปลาหมึกใส่นี่นะครับอ่ะต้มยำเอาเป็นผัดเผ็ดปลาฉลามไหม ผัดเผ็ดปลาฉลามไหมครับ
เอาคะ
อ่าผัดเผ็ดปลาฉลาม่นะครับผัดเผ็ดปลาฉลามเอ่ออันนี้มี ม้าน้ำสามรสด้วยนะครับ เอามาน้ำสามรสไหมลูก
เอาค่ะ
เอ อน้ำรสสามรสนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะหนูวีสนุกมากเลยใช่ไหมคะมาเล่นน้ำเล่นทะเลสำหรับใครที่ชอบคลิปหนูวีนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูวีกับน้องภูด้วยในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดอะไรคะพี่วี
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยลูก
บาย
บ๊ายบายค่ะ